สวัสดีค่ะ ครูออร่ามาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะคำย่อในภาษานอร์วีเจียนนะคะ ว่ามันแปลและมีความหมายว่ายังไงค่ะ คำแรกนะคะ BL punktum R punktum นะคะ นั่นก็คือคำว่า blant annet blant annet คำนี้ก็แปลว่าดังเช่นนะคะ เช่นนะคะ หรือว่าเช่นกันก็แปลได้นะคะ ส่วนคำที่สองนะคะ นั่นก็คือคำว่า ca punktum นั่นก็คือ cirka ก็แปลได้ว่าประมาณนะคะ ประมาณนี้ประมาณก็คือ cirka 5 kilo ก็ประมาณ 5 กิโลกรัมอย่างนี้นะคะ ส่วนคำดับต่อไปนะคะ d punktum d punktum นะคะ นั่นก็คือคำว่า dags dato อันนี้เราก็จะเห็นในประมาณว่าจดหมายราชการละกันเนาะเขาก็จะเขียนว่า d punktum ที่ก็จะเห็นตัวนี้นะคะ d punktum d punktum ก็คือวันนั้นนะวันที่เขาเขียนวันที่เขาเขียนจดหมายวันที่เราเขียนจดหมายวันที่จดหมายมาจากเขาอย่างเงี้ยนะคะ คำต่อไปยังขึ้นต้นด้วยตัว d หรือว่าตัว d ในภาษานอร์เวเจียนนั่นก็คือ d e p t punktum ก็คือคำว่า departement departement เขียนจบท้ายด้วยตัว t ตัว t หรือว่าตัว t นะคะ แต่ว่าไม่ออกเสียงตัว t นะคะ departement ออกเสียงแบบงองูเงเง departement แปลว่ากรมหรือว่ากระทรวงนะคะ ส่วนคำนี้ค่ะ d e v punktum คำนี้ก็เจอบ่อยนะคะ นั่นก็คือ diverse ก็คือ หลากหลายชนิดมากมายชนิดนานาชนิดหรือว่าแบบมากมายหลายอย่างนะคะเหมือนกับว่าทำจากกับข้าวจะใส่อะไรก็diverse ใส่อะไรลงไปกับใส่หลายๆชนิดลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเห็นกันบ่อย ส่วนคำว่า d v s นะคะ ก็คือ det vil si det vil si คำนี้เราก็เหมือนกับว่าเราจะใช้ในกรณีที่เราจะอธิบายความหมายอะไรที่มันแบบ ลึกขึ้น det vil si bla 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 อย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องการอธิบายความหมายของคำด้านหน้า ซึ่งบางทีมันอาจจะเรียกได้อย่างหนึ่งเราก็จะบอกว่า det vil si bla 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 อย่างนี้นะคะ ส่วนคำต่อไปคำนี้เราคงจะได้เห็นกันบ่อยๆ นั่นก็คือ el นะคะ แล้วก็punktum นั่นก็คือแปลว่า eller ก็คือหรือนะคะ แปลว่าหรือในภาษาไทยนั่นเอง ส่วนอีกอันนึงค่ะก็มีคำนี้ด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะมีตัวต่อท้ายมาคือคำว่า eller lignende eller lignende ก็คือเขียนย่อว่า e punktum แล้วก็ l แล้วก็ punktum นะคะ ทีนี้เราต้องดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเขียนเป็นแบบ e punktum l punktum เนี่ยมันคือมีจุดตรงกลางจะแปลว่า eller lignende แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า e l แล้วก็จุดท้ายทีเดียวเลยเนี่ยก็จะแปลว่าหรือนะคะ ส่วนคำต่อไปนะคะ ev แล้วก็จุดนะคะ ev แล้วก็จุดนั่นคือ eventuelt ซึ่งก็แปลว่า ถ้าเป็นไปได้ หรือว่าถ้าหากว่า ซึ่งคำนี้เราก็จะได้ใช้กันบ่อยๆนะคะ eventuelt ก็คือถ้าเป็นไปได้ ถ้าหากว่านะคะ ส่วนคำต่อไปก็คือคำว่า EKS นะคะ ซึ่งแปลว่า example นั่นก็คือยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างขึ้นมา หรือว่าใช้คำว่า for example ก็ได้นะคะ ซึ่งเราก็จะเขียนคำย่อว่า F แล้วก็จุด แล้วก็ EKS แล้วก็จุดนะคะ ก็คือ for example ก็คือสำหรับการยกตัวอย่าง ลองยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างให้ดูอย่างนี้นะคะ ส่วนคำสุดท้ายนะคะก็คือคำว่า exclusive ก็คือ E K S K L จุดนะคะ exclusive ซึ่งแปลว่าทันสมัยแล้วก็ชั้นหนึ่งนะคะ 10 คำนะคะ วันนี้ครูออร่าเอามาฝากนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ครูออร่าด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนภาษานอร์วีเจียนในชีวิตประจำวันนะคะ อยู่บ้านระหว่างที่รอเดินทางมาที่นอร์เวย์ ก็ทักมาได้นะคะครูล่ามี e-book นะคะ ทักมาได้ที่ Line @ครูออร่ามีทั้งหมด 12 บท 170 กว่าหน้า เตรียมตัวอ่านหนังสือมาก่อนที่คุณจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในนอร์เวย์นะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลย วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ครูออร่า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ครูออร่าไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ